ไม่ใช่เล่นๆ with Friends
โอ้ยผู้ชมอีนิกเนี่ย หลอกฉันมาอีกละ ขอยืมเงินแค่สองพัน มาหาอะไรกินก็ไม่ยอมให้ฉันหนีฉันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ฉันมาเนี่ยร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยร้านธงฟงธงฟ้าให้ใครมาหาฉันน่ะฉันยังหาไม่เจอเลยร้านอยู่ตรงไหน หิวก็หิวเนี่ยโอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ยยายนิกเนี่ยหลอกฉันมาอีกละ
โอ้ย คุณแม่คะเนี่ย ตัวจริงใช่ไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ยได้เจอตัวจริงวันนี้ โอ้โห กำลังดังเลยค่ะเนี่ย
แน่นอนฉันดังอยู่แล้วใครๆก็รู้จักฉันจ้ะ
อุ้ยนี่หมูเด้งใช่ไหมคะ หมูเด้งใช่ไหมคะ
ไอ้ยมาว่าฉันเป็นฮิปโปได้ไง
ล้อเล่นค่ะแม่ หนูอ่ะเป็นเพื่อนของนิกไงคะ
เอาเหรอ
ใช่ที่เขาจะบอกให้หนูเนี่ยพาคุณแม่ไปกินอาหารร้านธงฟ้า
พาไปเซ
มาค่ะ
โอ้ยรอฉันด้วยฉันเดินไม่ทันเดินเนี่ย
โอ้ยแม่ก็ทีหลังก็เอาขามาด้วยสิคะ
โอ้ยอีเจนฉันลืมบอกไปคนสวยใส่บุญอย่างฉันเนี่ย ต้องกินเจเท่านั้นมีไหมแถวเนี้ย
กินไม่เลือก
เธอกระซิบอะไรยายเจน
อ๋อไม่มีอะไรค่ะแม่ หนูแค่พูดว่าแม่ช่างเลือก
เดี๋ยวเธอฉันหิวแล้วนะพาไปหน่อย
โอเคไปกันค่ะแม่สวยเลือกได้อยู่แล้วไปไปกินกัน
ไป โอ้ยยายเจนของเยอะมากเลยเธอ
แน่นอนค่ะแม่กับข้าวเยอะขนาดนี้เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยราคาสามสิบบาทเองนะคะเนี่ยสองอย่างสามสิบห้าบาท เพราะว่าร้านดีๆแบบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการร้านอาหารธงฟ้าของกรมการค้าภายในของเราเองเนี่ยแม่ตัดสินใจไม่ถูกอะเลือกเลยเต็มที่เดี๋ยวมือนี้เจนเลี้ยงเอง ดูจากสภาพแม่ไม่น่ามีตังค์นะ <laughs> ดูจากสภาพแม่ไม่น่ามีตังค์นะ <laughs> ล้อเล่น
อืม
แม่ได้เมนูอะไรมาคะวันนี้
ฉันได้จับฉ่ายมาจ้ะแล้วก็น้ำพริก
สวยๆอย่างแม่ก็ต้องกินน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวย
ใช่จ้ะ ฉันใส่บุญไงจ๊ะแล้วเธอล่ะได้อะไรมายายเจน
ของหนูอ่ะไม่เหมือนแม่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเจค่ะเจทั้งถ้วย
จริงเหรอ
ใช่
เหมือนเนื้อสัตว์สัตว์
หืมเต็มๆเลยนะแม่ไม่มีค่ะที่เนี่ยเจเจมาตรฐานด้วย
นี่ยังไงล่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดที่เขาเอามาแปลงเป็นลูกชิ้น
หอ ยายเจนจะกินกี่โมงเนี่ยฉันหิวแล้วนะเนี่ย
ได้ค่ะแม่มัวแต่พูดเนาะลืมไปเลยว่าหิว
เออ
ลุย
ลุย
ร้อน
ของฉันอร่อยมากเลยนะยายเจน
อีกแล้ว ทำไมมันมันอร่อยเหมือนอาหารปกติเลยอะแม่
ใช่
อืม
เหมือนไม่ได้กินเจเลยเหมือนมีเนื้อสัตว์ด้วยเนี่ย
ใช่
ร้านมันอยู่แถวไหนเนี่ยเธอแนะนำเขาหน่อยสิ
แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะแม่ร้านอะตั้งอยู่ที่ตลาดนครไทยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ยายเจนอาหารเจร้านนี้อร่อยมากเลยนะเธอ
จริงที่เนี่ยอร่อยสะอาดประหยัดร้านอาหารที่นี่นะไม่ได้มีแค่เจอย่างเดียวนะแม่
มีอะไรมั่งล่ะจ๊ะ
อาหารอย่างอื่นที่ไม่ใช่เป็นอาหารเจอะก็มีเยอะแยะมากมายแม่ดูไปข้างหลังสุดๆลูกหูลูกตา
วิดีอะยายเจนอาหารอร่อยและถ้าฉันอยากจะกินอีกฉันจะไปหาข้อมูลร้านธงฟ้าอื่นๆได้จากที่ไหนล่ะ
ร้านอาหารธงฟ้ามีทั่วประเทศเลยค่ะแม่ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช บ้านแม่มีเน็ตหรือเปล่า
ได้ มีเซ็
เข้าได้นะ
ได้
นั่นอย่าลืมเชื่อมต่อเน็ตก่อนเข้าเว็บไซต์แล้วกัน
แต่เธอต้องจ่ายเงินค่าเน็ตให้ฉันก่อนสิ
อะไรอ่ะคำก็เงินสองคำก็เงิน
อ่ะมันต้องใช้เงินไหมล่ะเธอ
อ่ะว่าไปแล้วแม่วันนี้อ่ะแม่กินเจแล้วพรุ่งนี้แม่จะยังกินอีกไหมเนี่ย
กินสิเธอทำไมฉันจะไม่กินล่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
แต่ว่ากินเจอ่ะขึ้นสวรรค์ตอนตายนะแม่แต่ถ้าแม่กินผู้ชายอ่ะไม่ขึ้นสวรรค์ตอนนี้เลยนะ
อาทิตย์หน้าก็จะเข้าเทศกาลกินเจแล้วนะผู้ชายก็ต้องกินเจก็ต้องกินวัตถุดิบฉันจะต้องไปหาซื้อที่ไหนเนี่ยเธอแนะนำฉันได้ไหม
สบายมากแม่ไม่ต้องห่วงค่ะกรมการค้าภายในเนี่ยเขาจะร่วมกับพันธมิตรต่างๆลดค่าครองชีพประชาชนให้สามารถเข้าถึงสินค้าเจได้ในราคาประหยัดและเหมาะสมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศมีสินค้าทั้งวัตถุดิบอาหารเจอาหารปรุงสดและมีผักขายตามโมบายพาณิชย์ที่แม่เคยไปซื้อด้วยนะแล้วก็อีก ยี่สิบ จังหวัดที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดดำเนินการเปิดจุดขายผักด้วยค่ะแม่แม่รอติดตามได้เลยนะคะ
ได้สิจะได้มีเงินเหลือไว้ทำทุนขายลูกชิ้นของฉันเธออย่าลืมไปอุดหนุนฉันนะจ๊ะ
โอ้ยแม่หนูไม่กินหรอกลูกชิ้นแม่ลูกกระตีดเดียวไม่พอดีคำเลย
ไอ้ลูกชิ้นนั้นฉันอร่อยนะเธอต้องไปอุดหนุนฉันนะจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ผู้ชายโทรมาฮัลโหลค่ะอะไรนะคะ
ยายเจนเห็นผู้ชายดีกว่าฉันอีกแล้วนะเธอ
แม่แป๊บนึงแป๊บนึง
เธอจะไปไหน
แป๊บนึง อุ้ยแม่แม่ไม่ต้องกินแล้วผู้ชายอ่ะกินเจไปเถอะค่ะ
ดูคุณผู้ชมดูดูยายเจนมันทิ้งฉันไปอีกแล้วนะยังไงอ่ะฉันฝากร้านลูกชิ้นฉันไว้หน่อยนะอย่าลืมไปอุดหนุนฉันนะแต่วันนี้ฉันเหนื่อยแล้วฉันไปก่อนนะบาย